สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone Official นะครับ วันนี้ข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับช่อง Vbaseone นะครับ เรื่องเกี่ยวกับช่องผมนั่นเองนะครับผมรวมไปถึงช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ คือทางช่องของ Vbaseone นั้นจะดำเนินการปิดปรับปรุงชั่วคราวตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสอง มกราคมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หรือปี สองพันยี่สิบห้า ครับ เนื่องจากว่าช่อง Vbaseone เนี่ยจะดำเนินการปรับปรุงแก้ไขรวมถึงผมจะต้องไปอยู่ที่หลังบ้านของสตูดิโอของ YouTube และอีกช่องทางทุกแพลตฟอร์มอย่างเช่น Bilibili จะดำเนินการปิดปรับปรุงเหมือนกันนะครับผม อย่างแพลตฟอร์ม Bilibili จะปิดปรับปรุงแค่ สาม วันนะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มอย่าง X ก็จะมีการปิดปรับปรุง สาม วัน และช่วงแพลตฟอร์มอีก สอง แพลตฟอร์มก็คือทั้ง Instagram และ Threads ก็จะมีการปิดปรับปรุงของ เจ็ด วันด้วยกันนะครับผม ในช่วงเกี่ยวกับกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นกฎหมายของรัฐฟลอริดานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายอินเทอร์เน็ตกับเด็ก ซึ่งไม่ให้มีเด็กและเยาวชนเนี่ยที่มีอายุน้อยกว่า สิบสี่ ปี มีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง หรือการไปสื่อสังคมออนไลน์กับผู้อื่น ถ้ามีการฝ่าฝืนละเมิดกฎของรัฐในสหรัฐอเมริกา จะมีการโดนปรับโทษประมาณ สามแสนหกหมื่น ถึง หนึ่งล้านกว่าบาท ซึ่งตอนนี้กฎหมายสหรัฐอเมริกาจะเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจากนี้ไปก็คือในเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ก็จะมีออกกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองอินเทอร์เน็ตกับเด็กนะครับผม และตามกฎหมายเกี่ยวกับการซอฟต์แวร์ ในการคุ้มครองสิทธิลูกหลาน เพื่อไม่ให้มีลูกมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองได้ เพราะให้ผู้ปกครองอยากให้ลูกตั้งใจเรียนหนังสือ ตั้งใจการทำงาน หางานทำเป็นสิ่งที่เลือกที่ถูกต้องแล้วนะครับ รวมไปถึงทางสหรัฐอเมริกาได้มีการออกกฎมาตรการกฎหมายการให้บริการอินเทอร์เน็ต จะต้องมีอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปี โดยผู้ปกครองควรให้คำแนะนำครับ ส่วนในประเทศไทยต้องรอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามกฎหมายต่อไปเรื่อยๆครับ และขอฝากเชิญพ่อพี่น้องทุกคนนะครับว่าช่วยกันดูแลลูกหลานท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเด็กและเยาวชนที่มีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง จะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีขึ้นไปนะครับ ตามกฎหมายของอเมริกา รวมไปถึงสิงคโปร์และมาเลเซียก็จะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กเหมือนกันครับ ถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง จะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบสี่ ปีขึ้นไป จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองครับ แล้วก็ขอฝากพี่น้องอีกท่านหนึ่งนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Vbaseone ด้วยครับ ขอบคุณครับ